สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้กันนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-11 25-22 และ 25-17 สามารถคว้า 3 แต้มตามที่ตั้งเป้าไว้ในแมตช์แรกของสัปดาห์ที่ 3 ครับ โดยผู้เล่นของทีมชาติไทยที่ทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้ก็คือชัชชุอร โมกศรี 14 คะแนน อัจฉราพร คงยศ 13 คะแนน พิมพิชยา ก๊กรัมย์ 11 คะแนนครับ ซึ่งในแมตช์ต่อไปของทีมสาวไทยก็จะพบกับทีมชาติโดมินิกันนะครับ ซึ่งจะแข่งกันในวันนี้วันที่ 30 มิถุนายน เวลา 17.30 น.ครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้กันดีกว่าครับ ว่าพวกเขาจะพูดคุยอะไรกันบ้าง หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้คนแรกนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอพูดตามตรงนะ วอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้มีชีวิตอยู่ได้ และสามารถเข้าร่วมโอลิมปิกได้ เพียงเพราะผู้เล่นคนเดียวอย่างนั้นหรอ คิมยอนฮยองใช่ไหม ได้โปรดพัฒนาผู้เล่นในรูปแบบใหม่สักทีเถอะนะ อย่าส่งต่อความอับอายนี้สำหรับผู้เล่นชุดต่อๆไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ การแพ้ในเซตแรกของเกาหลีใต้ต่อทีมไทยมันคือประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายที่สุด ฉันรู้สึกโกรธทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมัน พวกคุณแย่มากจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ฉันไม่เห็นแม้แต่ทักษะขั้นพื้นฐานอะไรเลย ทุกอย่างมันดูหดหู่มากๆ ความผิดพลาดมากมาย และความแม่นยำในการตีบอลต่ำมากๆ ที่สำคัญทีมของเราไม่สามารถตีบอลผ่านบล็อกของทีมไทยได้ น่าเหลือเชื่อจริงๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ เมื่อฉันเห็นผลการแข่งขัน ฉันรู้สึกอับอายที่สุด อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันคิดว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ ไม่ควรไปแข่งรายการระดับนานาชาติในอนาคต พวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง เล่นไปแล้ว 9 ครั้ง ควรจะมีความแตกต่างกัน แต่ทุกๆแมตช์มันก็เหมือนกันทุกครั้ง ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆ นอนไม่หลับเลย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ความสามารถส่วนบุคคลของผู้เล่นเกาหลีใต้แต่ละคนก็ต่ำมากจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นความพ่ายแพ้แมตช์ที่ 9 แล้วทุกคน สาเหตุมันเกิดจากอะไรเหรอ ผู้เล่นของเรายังเป็นเด็กทารกอยู่สินะ เราต้องรอวันที่พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เงินเดือนของผู้เล่นเกาหลีใต้มากกว่าไทยถึง 2 เท่า และความแตกต่างของทักษะก็มากกว่า 2 เท่าเช่นกัน ผู้เล่นทั้งหมดที่มีประสบการณ์ระดับนานาชาติ พวกคุณต้องสะสมประสบการณ์อีกมากแค่ไหน เดิมทีฉันไม่มีความคาดหวัง แต่ฉันคิดว่าเราจะกลับบ้านหลังจากแพ้ 12 นัดติดต่อกัน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ทีมเกาหลีใต้ดูแย่ เพราะมือเซตของเราทำไมถึงโยนบอลให้แต่พาร์คจองอา ในขณะที่ทีมไทยเซตเตอร์มีความฉลาดในการเล่นมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อทีมของเราขึ้นนำทุกครั้งจะเสียคะแนนเพราะมือเซต เราต้องการเซตเตอร์คนใหม่ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า น่าอับอายกับ 3-0 เซต ฉันพอจะรู้ผลตั้งแต่เซตแรกแล้ว การได้แต้มสักหนึ่งแต้มมันยากจริงๆ เสียคะแนนง่ายมากๆ ทีมไทยมีวิธีการโจมตีที่หลากหลายมาก และการโจมตีของทีมเรามันดูง่ายมาก เป็นเพียงการโจมตีที่ฝ่ายตรงข้ามจะสังเกตเห็นได้ทันที จึงถูกบล็อกทั้งหมด ในทางกลับกัน ทีมไทยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าผู้เล่นคนใดจะโจมตี เมื่อถูกโจมตีเราจะหมดหนทางทันที การโจมตีของทีมเราซ้ำซากจำเจเกินไป จริงอยู่ว่าทีมไทยดีมาก แต่ทีมของเราเล่นได้แย่มาก ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับ 3 คอมเมนต์ด้วยกันนะครับ คอมเมนต์ตอบกลับของคนแรกคอมเมนต์ว่า ทีมของเราเริ่มต้นได้ดี แต่ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้เสมอ บางครั้งฉันก็คิดถึงคิมนะ ความคิดเห็นตอบกลับของคนที่ 2 ครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงมากๆ ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่จะมาแทนคิมยอนคยองได้ และความคิดเห็นของคนที่ 3 ครับ ตอบกลับเอาไว้ว่า ใช่ ฉันก็คิดเหมือนกัน และมันก็น่ารำคาญมากๆ คุณไม่ละอายใจที่เป็นถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติบ้างหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่มีวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้จริงๆ มันเป็นแมตช์ที่ 9 แล้ว มันน่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปบ้างแล้ว แต่ดูไม่มีวี่แววของสิ่งเหล่านั้นเลย ฉันดูทุกเซต มันน่าหงุดหงิดที่สุด ฉันเป็นแฟนคลับวอลเลย์บอล แต่อนาคตมืดมน และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ทุ่มเทในการเล่น พวกเขาทั้งหมดห่วยแตกจริงๆ และก็ได้มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า มันเป็นความจริงที่น่าเศร้านะ แต่บางทีเราอาจจะชินกับความพ่ายแพ้แล้วก็ได้นะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า เงินเดือนที่จ่ายไปกับพวกเขาภายในประเทศ มันสิ้นเปลืองมากๆ เมื่อเทียบกับทักษะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ พอได้แล้ว ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว หยุดแล้วกลับบ้านซะ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในผู้เล่นรุ่นใหม่และโค้ชแต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายได้ขนาดนี้จริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันดูตั้งแต่เซตแรก เกาหลีใต้ห่วยมาก ในขณะที่คู่ต่อสู้จับทางทุกอย่างได้ทั้งหมด นี่คือกุญแจสำคัญในการชนะหรือแพ้ ฉันคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องคือเลิกเล่น VNL และกลับไปเกาหลีดีกว่า เป็นวอลเลย์บอลที่น่าสงสารจริงๆ มันสิ้นสุดแล้ว แม้แต่คนที่ไม่รู้จักวอลเลย์บอลก็ยังสามารถเห็นการโจมตีที่ซ้ำซากจำเจ การโจมตีแบบธรรมดาธรรมดากลับไปหาคู่ต่อสู้ การโจมตีแบบนี้จะชนะได้ไหม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทีมชาติของเราขึ้นอยู่กับผู้เล่นเพียงคนเดียว พวกคุณต้องเล่นเป็นทีม เราคงไม่ได้รับแม้แต่เหรียญเอเชียนเกม และจะไม่ได้ไปโอลิมปิกเป็นเวลา 10 ปี หวังว่าวันที่รุ่งโรจน์จะกลับมาอีกครั้ง ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันยากมากๆที่จะสร้างผู้เล่นอย่างคิมยอนคยองได้ การเล่นแบบนี้โอลิมปิกที่ปารีสคงไม่มีเกาหลีใต้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า มันคงเร็วเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นรุ่นใหม่ ผู้เล่นประสบการณ์สูงทุกคนจะต้องกลับมา และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า โค้ชชาวต่างชาติไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทำไมต้องจ่ายเงินให้เขาด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มันยากมากที่ต้องยอมรับสภาพของวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ในตอนนี้ ฉันไม่เคยรู้สึกแย่ขนาดนี้กับกีฬาของทีมชาติเกาหลีใต้มาก่อนจริงๆ น่าผิดหวังเป็นที่สุด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ครั้งที่แล้วเราชนะไทยได้อย่างง่ายดาย และครั้งนี้เรากลับพ่ายแพ้กับไทยอย่างง่ายดาย ความจริงคือเราพ่ายแพ้กับทุกทีม มันโหดร้ายมากๆกับช่วงเวลาเหล่านี้ แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่เร็วๆนี้ที่เราจะกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้ง ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ อย่าไปร่วมการแข่งขันอีกเลย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า เงินเดือนนั้นสูงมากเมื่อเทียบกับอีกฝ่าย โครงสร้างพื้นฐานดี และความสูงก็สูงกว่า หรือใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตามในสภาพแวดล้อมที่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ฉันคิดว่าเราคงต้องยอมรับสภาพจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ พวกเขาบอกว่าพยายามอย่างหนักแล้ว ฉันไม่เห็นถึงความพยายามเลยจริงๆ มันมีเพียงความอ่อนแอเต็มไปหมด เราไม่เคยตกอยู่ในสภาพนี้มาก่อน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า อย่างไรก็ตามฉันดูเกมอย่างมีความหวัง และมันยังคงเหมือนเดิม การโจมตีที่ถูกสกัดกั้น การป้องกันที่ไม่ดีเอาซะเลย มันเป็นการเล่นวอลเลย์บอลได้น่ารำคาญมากๆ ฉันอยากถามความรู้สึกผู้เล่นจริงๆ และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับสกอร์ 25-11 ทีมเกาหลีใต้มีทุกอย่างที่ยอดเยี่ยม ยกเว้นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น น่าอับอายมากๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มีความจำเป็นเร่งด่วนในการฝึกรุ่นน้อง ขณะนี้มีผู้เล่นไม่ถึง 1% แต่ดูเหมือนว่าเราต้องการทดสอบนักวอลเลย์บอลหญิงในเกาหลีทั้งหมด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่าฉันจะเลิกดูวอลเลย์บอลหญิง และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมเกาหลีใต้ขาดการเตรียมความพร้อมอย่างรุนแรง การเล่นที่มันดูมั่วมากๆ การโจมตีที่ซ้ำไปมา มันไร้ประโยชน์สิ้นดี ฉันเป็นแฟนวอลเลย์บอลมา 15 ปี ไม่เคยมีความรู้สึกแย่แบบนี้เลยจริงๆ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้รวบรวมมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ